สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ Bam Tv อีกแล้วในรายการนี้ที่ YouTube นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชี่นะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านอิ่งอิ่งสกุชี่หน้าศูนย์นักเรียนศรีราชานะคะ ค่ะ มาดูอันแรกนะคะก็จะเป็นแพนด้าบันนะคะ นะคะ slow มากนะ อาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ นะคะ ค่ะ เป็นแพนด้าบันโบชมพูนะเท่าฝ่ามือเราเลยใหญ่มากนะ คือมันใหญ่จริงๆอะ ซื้อมา100 บาทนะคะถูกมาก นะ ค่ะ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนด้วยเรา อันที่สองนะ ก็จะเป็น อันนี้กันนะกันนะ อันที่สองก็จะเป็น บันค่ะ สโลนิสหนึ่ง ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบันนะคะสโลนิสหนึ่ง นะคะ อันนี้เราซื้อมา20 บาทนะคะถูกมากที่ร้านอุ๋งอิงสกุชี่เหมือนกัน อันที่สองก็จะเป็น คัพเค้กคิตตี้ค่ะสโลนะคะ นะคะ เห็นปะคะเป็นคัพเค้กคิตตี้ค่ะ จริงๆมันมีหลายสีอะค่ะมันมีสีชมพูด้วยแต่ว่ามันมืดเกินไปเราก็เลยไม่เอานะคะ ค่ะ อันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นมาการองค่ะ มาการอง2 สีนะคะ ลืมบอกไปอันนี้เราซื้อมา59 บาทนะคะสโลนิสหนึ่ง ในนี้มันอาจจะไม่เห็นนะ ปะคะ2 สีนะ ของเรามีแค่5 อันเองอะ อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ลืมไปอันนี้เพื่อนให้นะ59 บาทค่ะ นี้เราซื้อต่อเพื่อน15 บาทค่ะแต่ของจริงมัน39 บาทนะ เห็นราคาปะคะ แต่เราซื้อต่อเพื่อนมา15 บาทเองค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะตอนแรกมันมีสีชมพูเรากะว่าจะเอาสีชมพูแต่ว่าเราคิดว่าไม่เอาดีกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นี่ค่ะ ปะ นิ่มมาก กลิ่นหอมมากด้วยค่ะเห็นปะคะสโลนะ ค่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องนะ นี่ค่ะ มีลายเป็นคิตตี้นะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สวยนะ ยังไม่ดำเลยด้วย โลเวอร์ เห็นปะ ค่ะ เราก็จะพรุ่งวันจันทร์เราก็จะไปซื้อต่อเพื่อนนะ ไม่รู้เพื่อนจะเอามากันหรือเปล่า เห็นเพื่อนบอก เดี๋ยวจะเอามาอีกเยอะๆเลยมาขาย แล้วบางทีก็มาสะสมไว้ ไปร้านอุ๋งอิงสกุชี่เหมือนกันนะคะ ค่ะ เนี่ยสวยมากนะคะ เป็นคิตตี้แผ่นเอ้ยไม่ใช่ จะบอกว่าพรุ่งนี้นะเราก็ไปเรียนว่ายน้ำนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปเรียนเปียโนกับเพื่อน นี้เราอยู่ไกลจากห้องมาก เราอยู่ ห้องครัวนะคะ โต๊ะอาหาร แล้วก็มีเปียโน แล้วก็จะเป็นกีตาร์นะคะ แล้วก็จะมีอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่รู้จักอะ <laughs> แล้วก็มีอะคูเลเล่ด้วย สีสายรุ้งอะค่ะ คะ บ้านเราเครื่องดนตรีเยอะมาก มีไวโอลินด้วยนะ จะหายไปไหนก็ไม่รู้ ปู่เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้ เพราะปู่เราเป็นครูสอนนะ ครูสอนดนตรี ค่ะ นี่ก็จะเป็นถุงเก็บสัตว์ จริงๆอันนี้เป็นถุงเก็บอันนี้นะคะ แต่ว่า เราเห็นว่ามัน ก็แบบ โอเคนะ มันก็โอเคค่ะ แต่ถ้าเราจะขายนะ แต่อันนี้เราไม่ขายนะ ถ้าเราจะขายเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึง ถ้าเราขายนะ3ชิ้น100ค่ะ นี่ค่ะ ปะ เนี่ย3อันเนี้ย3ชิ้น100นะคะหรือจะขายเป็นอันนี้59 บาท นี่ก็59 บาท นี่20 บาทค่ะ เอ้ยเราขาย120 3ชิ้น120นะ เพราะว่ามัน หายากอะ อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ชอบมากเลยนะนะคะ เพื่อนขอมาด้วยนะ แบบเพื่อนเราอะขอให้ถ่าย คลิปวิดีโอลง YouTube ด้วย เพราะว่าเพื่อนเราใจน่าจะดูแล้วก็ติดตามนะคะ เพื่อนเราติดตามไป2 คนแล้วเอ้ยแม่ติดตาม1 คนแล้ว เพื่อนเราก็ติดตามอีก1 คนนะคะ วันนี้ก็ขอบ๊ายบาย เย้